ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนสักบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใจลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
พูดอะไรก็พูดง่าย
เพราะเราพูดภาษาไทย
ซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
จะขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเธอก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
พูดอะไรก็พูดง่าย
เพราะเราพูดภาษาไทย
ซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
ขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนไม่มีลงไม่มีเวิร์ไม่มีเธอก็พูดไทย เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
จะสัมมนาแต่ละทีเป็นต้องพึ่งโรงแรมทุกครั้งไป ไหนจะค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกสารพัด นี่เองเป็นที่มาของการที่ทำให้พวกเขาจัดตั้งศูนย์สัมมนาแห่งนี้ขึ้น ที่นี่เป็นศูนย์สัมมนาที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในเรื่องการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นหลักการรวมกลุ่มในรูปของสหกรณ์ของคนรถเมล์ที่พร้อมจะเดินหน้าสู่ความพอเพียงร่วมกัน การรวมกลุ่มกันนอกจากจะทำให้สมาชิกรู้จักการช่วยเหลือตนเองแล้ว ยังนำมาสู่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เหล่าสมาชิกตัดสินใจเข้าถึงชุมชน เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น ด้วยหลักสหกรณ์แห่งความพอเพียง หนึ่งหน้าที่ของผู้นำสหกรณ์ นอกจากการนำหลักพอเพียงมาใช้ในการบริหารศูนย์สัมมนาแล้ว อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญ คือการถ่ายทอดแนวความคิดแก่คนในชุมชน ชำนาญอยู่สะอาด ได้ทำหน้าที่ผู้นำของสหกรณ์ที่นี่ ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่า การสร้างความเข้าใจแก่สมาชิก ในเรื่องการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จะเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาในระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับชุมชน
กรออมทรัพย์พนักงานรถเมล์ขสมกมาตั้งศูนย์สัมมนาที่นี่เนี่ยนะครับผมก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเราก็พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาความเป็นอยู่ของเขาให้เขามีงานทำเราบริหารแบบ หลักการสหกรณ์โดยตรงนะครับอยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจกันนั่นก็อาจจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แตกต่างกว่าที่อื่นที่เรียกกันว่าประเภทรีสอร์ท
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวพังยา ตะวันต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแค่
27 รีสอร์ทแห่งนี้ที่ตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองของสุพรรณบุรีร่มรื่นน่าพักผ่อนมีห้องสัมมนาอาหารไทยรสชาติดีมีสนามกอล์ฟสวนสัตว์สระน้ำห้องนอนที่คลายอารมณ์มากมาย สำคัญคือทำให้คนพื้นที่มีงานทำ นำสินค้าการเกษตรเข้ามาจำหน่ายนักท่องเที่ยวได้และหลายคนก็มาทำงานในรีสอร์ทแห่งนี้27 รีสอร์ทบริหารงานโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ขสมกจำกัด ทำรถเมล์อาจขาดทุนแต่ทำรีสอร์ทกลับโตวันโตคืนฟังเสียงนายอำเภออู่ทอง
พี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็สร้างอาชีพ
เป็นรีสอร์ทที่ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ดำเนินการโดยสหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดผลสำเร็จ แล้วก็ชุมชนได้ผลประโยชน์นะครับ
ช่วงคนสวมวิญญาณไก่ตีกันมันจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้
ไอ้เขียวกับไอ้แดงตีกัน หมายังไม่มันเท่ากับไอ้แดงตีกับไอ้เหลือง <laughs> ไอ้เหลืองหางขาวไม่ได้มา
โอเคไหม
27 รีสอร์ทอู่ทองน้องจ๋าเห็นไหมพักผ่อนแล้วสบายใจอยู่ไม่ไกลอู่ทองเมืองนี้ สงบสุขสันต์มาเที่ยวกันเยอะๆคนดี รับรองว่าจะ happy 27 แห่งนี้ขอสมก ดาดาดา ดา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 